สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้ก็มีข่าวสารเกี่ยวกับบุญบั้งไฟนะครับผม บ้านสนามบ้านทุ่งนะครับ มื้อนี้นะครับลุงหลอดก็เช็คข้อมูลข่าวสารหลายหม่องหลายบ่อนนะครับผม เพิ่นว่าเพิ่นยกเลิกนะครับ มื้อนี้บ่ต้องไปแล้วนะครับผม แต่ว่าก็เช็คว่ามันเช็คดีแล้วนะครับ หลายๆ ฝ่ายบอกว่ายกเลิกนะครับผม ก็เลยแจ้งพี่แจ้งน้องนะครับ ผู้ใดสิไปให้เช็คข่าวสารอีกทีหนึ่งนะครับผม ลุงหลอดก็เช็คกับหลายๆ คนนะครับ เพิ่นบอกว่าลำดาบเรียบร้อยแล้วนะครับ กับมื้อใหม่ยังว่ากันใหม่นะครับผม แต่ถ้าหากข้อมูลข่าวสารผิดพลาดประการใด ลุงหลอดต้องกราบขออภัยไปอย่างสูง อันนี้เช็คให้พี่น้องเช็คอีกทีหนึ่งละกันนะครับ สำหรับลุงหลอดแล้วอวยรถกลับบ้านแล้วนะครับ บ่ไปแล้วนะครับ กำลังตอนนี้ลุงหลอดอยู่คำเขื่อนแก้วนะครับ สิเลยไปเขื่องใน แต่ว่าหมู่โทรมาว่าให้เช็คข่าวก่อนนะครับ ก่อนไปนะครับ เช็คหลายๆ หม่องเพิ่นว่าแนวโน้มว่ายกเลิกนะครับ แนวโน้มนะครับ ยกเลิก ลุงหลอดก็เลยสิกลับบ้านนะครับ ก็แจ้งพี่แจ้งน้อง ผู้ใดสิไปซะแท้ก็ให้เช็คข้อมูลข่าวสารดีๆ ก่อนออกเดินทางนะครับ จั่งสิบ่เสียค่าน้ำมันรถนะครับผม หากมีข้อมูลข่าวสารชัดเจนเพิ่มขึ้น ลุงหลอดสิมาแจ้งอีกทีหนึ่งครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ